มูลที่ชี้ตัวตนบุคคลได้ เวลาทำ Big Data เราไม่ใช้ตัวตนบุคคล อย่างข้อมูลมือถือที่ดิฉันพูดอะดิฉันเห็นหมดนะแต่ดิฉันไม่รู้หรอกว่าไอ้เส้นเนี้ยที่มันเดินจากเสานี้ไปเสานี้ไปทำงานทุกวันแล้วกลับมันคือใคร
อืม
มัน Big Data มันไม่บอกตรงนั้นเลยมันก็ไม่ควรกังวลเรื่องนี้ใช่ไหมคะดิฉันก็เลยมองว่า governance ของ Data กับ classification ของชั้นความลับอะเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ทุกคนต้องคิดเรื่องนี้ก่อนที่จะกังวล คือหน่วยงานรัฐที่มีความขำมากนะบางอันคุณโพสต์ on เว็บเลยนะ
ใช่
ดิฉันน่ะเขียนบอทไปดูดเว็บมาเรื่อยๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาเราไปดูดเว็บคุณเราไปยิงเซิร์ฟเวอร์คุณอะเราก็เลยขอเป็นทางการในฐานะหน่วยรัฐด้วยกันเพื่อขอดูดผ่าน API ให้มันไม่ได้ว่ะ <laughs> มันเป็นงี้บ่อยนะเราก็บอกเอ๊ะกวาดต่อก็ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงเราไม่ได้อยากให้ คือเราไม่ได้อยากให้ใครมากวาดเว็บเรานะ มันกวน production เราอะเออ
ใช่
เนี่ยคือความเข้าใจของคำว่าเปิด ใช่ไหมคะ อันนี้คือเปิดแล้วนะบนเว็บ
ใช่แต่แค่อาจจะขอเสริมเดี๋ยวอาจจะแปลความผิดว่าเรายอมให้ทุกคนเปิดข้อมูลกันหมด ในมุมหนึ่งมันอยากจะบอกว่าเทคโนโลยีวันนี้มัน protect แหละแต่สุดท้ายมันอยู่ที่วิจารณญาณถ้าเราในฐานะผู้ให้ข้อมูลนะฮะผมรู้ว่า เราทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการให้ข้อมูลเพื่ออะไรถูกไหมฮะอันนั้นนะคือวัตถุประสงค์หลักส่วนถ้าเรากังวลไปหมดว่าไอ้ข้อมูลที่เราให้มันจะไปถูกใช้เนี่ยผมจะบอกว่าเรื่องนี้เราควบคุมไม่ได้เพราะว่าข้อมูลที่ให้ไปแล้วอะมันคือเป็นการยอมรับโดยตัวของเราอยู่แล้วณวันนี้แม้กระทั่งแบงค์ที่ส่งมาให้เรา consent กันเนี่ยบางทีเราก็กดไม่ consent ทั้งหมดแหละแต่เราก็จะโทรไป
ไม่ได้อ่านไม่ได้
complain ว่าอ้าวเวลามี service นี้หุ้นขึ้นทำไม you ไม่บอกเราอะไรอย่างเงี้ยคือในตัวของผู้ให้เองมันก็จะมีความย้อนแย้งอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าไม่ต้องกลัวแต่ก็ไม่ใช่ไม่ตระหนักนะ ฮะเพียงใช่เพียงแต่ว่าแค่รู้ว่าเราควรให้อย่างไรและในขณะเดียวกันในฐานะผู้รับข้อมูลผมคิดว่าทุกคนนะวันนี้ป้องกันการที่ข้อมูลจะหายกันมากเลยถูกไหมฮะกับอีกทีหนึ่งถ้าเรามองย้อนกลับเลยเราข้อมูลนะเข้ารหัสอย่างที่อาจารย์ป๋อมบอก ถ้าหายเราพยายาม protect ไม่ให้หายแหละแต่ถ้าหายไปความเสียหายมันไม่เกิด เช่นตัวเลขได้ไปแล้วยังไงต่อมันชี้ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน layer ของเทคโนโลยีมันมีระดับขั้นของการยอมรับของความ compromise ในด้าน security อยู่เช่นกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูว่าข้อมูลคลาสนั้นนะมันระดับไหนเพราะฉะนั้นในฐานะผู้เก็บข้อมูลเนี่ยผมก็อาจจะ encourage ในมุมอย่างนี้ว่านอกเหนือจากเราพยายาม protect ไม่ให้ข้อมูลออกไปแล้วเนี่ย ไอ้ข้อมูลที่เราเก็บไว้อะเข้ารหัสมันไปเลย เพราะเราไม่สามารถที่จะป้องกันได้เลยว่าข้อมูลมันจะรั่วหรือไม่รั่วแต่ขั้นนี้มันทำให้เรา ensure ว่าถ้ารั่วแล้วความเสียหายเกิดน้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันควรจะกันทั้งสองระดับแบบนี้
ครับ
ครับ
ทีเส็บขอข้อมูล ผู้ประกอบการไปนี่เราเก็บอย่างดีใช่ไหมครับพี่
เรา ตอนนี้ หลักๆที่ขอข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นฝั่ง supply ค่ะเรามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Thai MICE Connect
ครับ
ซึ่งเรารวบรวมเอาผู้ให้บริการทั้ง 12 กลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ผู้จัดงานสถานที่จัดงานอะไรต่างๆรวมไว้แล้วก็เราทำเหมือนเป็นร้านค้าค่ะ เขาต้องเป็นคนมากรอกเอง
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เรา provide แพลตฟอร์มเขาเข้ามาใช้เขาอยากได้ลูกค้ามากเขาก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเยอะเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าเข้ามาแล้วได้ข้อมูลนะคะแล้วก็สามารถมีแบบ
อืม
feature ที่จะมาทำโปรโมททำโปรโมชั่นได้อะไรได้แล้วเราก็เหมือนเป็นตลาดอะค่ะโปรโมทให้คนมารู้จักตลาดมากขึ้นอยากจะเช่นสมมุติว่าอยากจะไปจัดงาน
ครับ
outing พนักงาน100คนริมทะเลจังหวัดไหน
อืม อืม
มันก็ฟิลเตอร์ออกมาได้
ครับ
นะคะอันนี้คือประโยชน์ของการที่ ให้ข้อมูลมาแล้วเขาได้ประโยชน์ในการที่เขาได้เจอลูกค้ามากขึ้นอันนี้มากกว่า
อืม ครับ ครับ ฮะแต่ก็มั่นใจได้ว่าข้อมูลที่อยู่ที่ทีเส็บของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่หลุดไปไหนแน่นอน
ค่ะ
ถึงหลุดไปก็ เอาไปใช้ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เพราะว่าเราก็มีกระบวนการ ที่ป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลการเข้ารหัสอะไรต่างๆ
ค่ะ ก็ตอนนี้เรามีอนุกรรมการที่มาช่วยเรา
<laughs> ครับ
นะคะก็เป็นความสำคัญอย่างที่บอกว่าจำสไลด์อาจารย์ป๋อมได้ที่เป็นล้อมรั้วในบ้านเราคืออะไรที่เข้ามาอยู่แพลตฟอร์มเราเราต้อง make sure ว่ามันมีมาตรฐานของการจัดเก็บมาตรฐานของการ ป้องกัน
ครับ
ที่แบบค่อนข้างโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ได้ความรู้มากเลยนะฮะตลอด session วันนี้นะฮะยังเหลือเวลาอีกสักนิดหน่อยใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคหมดแล้วใช่ไหมมีคนบอกหมดแล้วครับก็วันนี้ ได้ประโยชน์มากแล้วก็มานั่งคุยกันสนุกมากจริงๆเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะ ครับ <laughs> ก็ ยังไงก็ฝากนะครับตัว MICE Data Platform นะฮะ ให้ทุกท่านลองเข้าไปดูนะครับก็จะได้ประโยชน์ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจ MICE เองหรือว่าท่านจะเป็นนักข่าวต่างๆเนี่ยท่านสามารถที่จะอาจจะได้ insight หรือได้ข่าวอะไรใหม่ๆจากข้อมูลที่ทาง ทีเส็บ เนี่ยโฮสให้ก็ได้
ขอขายของนิดนึงแล้วกันว่าก็มันเริ่มใช้ได้แล้วนะคะก็จะมีทีมงานของ
ครับ ครับ
ทีเส็บ ค่ะยกมือหน่อยค่ะถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มเติมว่าจะเข้าไปลองเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็มาถามเราได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือเราสร้าง ecosystem ไว้ให้เราอยากให้แต่ละคนเข้าไปลองใช้ติชมได้แต่อย่าแรงนะคะเวลาชมมาชมแรงๆได้แต่ติเนี่ยติเบาๆหน่อยเราจะไปแก้ไขแล้วเราพยายามจะปรับปรุงอย่างที่บอกว่า dashboard แรกออกมา เราดูถ้ามันมี request เพิ่มเติมเราก็เพิ่มต่อไปได้นะคะมันแล้วแต่ว่าให้มันมีโมเมนตัมของชุดข้อมูล
ครับ
นะคะก็ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ในนามของทีเส็บนะคะขอบคุณอาจารย์ป๋อมนะคะขอบคุณคุณประกาศสิทธิ์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทาง MC ของเราด้วยนะคะที่มา
ขอบคุณครับ
ช่วยดำเนินรายการ
ครับก็ขอบคุณครับได้ความรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็สนุกมากครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่ตอนนั้นเราถามว่า
ค่ะก่อนที่เราจะจบการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ทางเราต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะสำหรับ